สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคน ว้ายพ่อใหญ่คนตาดีคนห้องกล้ากล้าค่ะทุกคนพาดนะ
เนี่ยขึ้นไปเยอะ
เออ ตึกหาหมูหาหมูนะ บ่ค่อยออกได้แถวนี้ เฮ็ดเผิงหวานจ้ะพี่น้องมาเด้อทายบ่ละ
บ่ค่ะถ่ายเยอะถ่ายแล้วบ่
เอาเอามาทาย เฮ็ดเผิงหวานจะดอกว่าไงให้น้องทายก่อน น้องถ่ายรูปก่อนจ้ะ มาเด้อค่ะเฮ็ดอันนี้ยายก็ออกแล้วนี่ เห็ดม่วง ลีลาลักทิทลิง นี่ค่ะ บางประเทศเพิ่นก็บ่กินยายก็ย้ำแล้วย้ำอีกทุกปีเนาะจ้ะเนาะ บางประเทศเพิ่นก็กิน นี่ค่ะ ลีลาลักทิทลิงนี่คู่เหมือนคือกันเด้อจ้ะเด้อ นี่ น้องไทย
หามุมกัน
หามุมหามุม ถ่ายรูปจ้ะ ล่ะเอ้า โอ้ยเป็นแหงเว้าหยอก ของฉันเด้อดอกนี้เพิ่นเพิ่นเฮงว่า ดอกแรกเลยนี่นางเพิ่นเห็น อืมเอา คุณน่ะจ้ะ เฮ็ดหยังล่ะ อุ้ย กูล่ะ กำกับบ่ห่มโอ้ยเจ้าของก็มีเออเออเออ คุณ เห็ดผึ้งหวานจะเห็ดผึ้งหวานพ่อใหญ่ย่างแล้วย่างอีกเพิ่นขึ้นบ่ได้พุ่นน่ะค่ะนี่จ้ะพี่น้องค่ะขี้เหอะ หนังไก่หนังไก่จ้าทุกคนนี่ แซ่บอยู่ไหนล่ะนางกรุบกรุบ นี่กระดอกไงสิ โอ้ยไปตัดขาอยู่งั้นอีกแล้ว นั่น ได้ได้ขวดสองขวดแล้วจะต้มใส่ขวดไว้ ไปจังตัดขาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเปื้อนเห็ดยาย นี่จ้ะ โอ้ยคุณน้องเคลียร์ไว้ท่า คุณอะ เห็ดหนังไก่ใหญ่แล้วจ้ะ ดอกมันไง เก็บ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 นาง มาตัดขาอยู่เฮือนพุ่นละ ตัวบ่เอามือลองซิมบ่ละแซ่บเด้ แซ่บอยู่
เฮ็ดเมนูหยัง
แกงเพิ่นมักปะตำป่นเอื้อเพิ่นนั่น นี่นั่น อุ้ยดอกใหญ่แล้วเนาะนาง เอามาตัดอีกเฮือนพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อู้ยน้องเก็บมาให้พุ่นน่ะตัดขาพร้อมอย่างดี อืม เห็ดหนังไก่จ้ะ นี่ นั่นข้างล่างก็สิมีน้ำยายก็เก็บย้ำใดก็ให้เบิ่งคู่เทือเนี่ยเป็นคือขี้แมงวันนี่แหละจ้ะ เห็ดหนังไก่เนี่ยก็ได้ หนังไก่หนัง แกะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้น นี่จ้ะ ยำกรุบกรุบอยู่จ้ะยายก็ว่าแซ่บอยู่แล้วแต่คนมักเนาะ เห็ดนี่ก็ได้ อืม นี่มาตัดขาอยู่บ้านจ้ะนี่ ทำแล้วทำแล้ว แฟนทำงานจ้ะ แฟนทำงาน อืม จ้ะ โอ้ยดอกนั้น <laughs> ขอน ให้คุณอาน้องก็ได้งัดขอนให้โอ้ยเอาล่ะ ตัดขา ตัดตรงนี้หน่อยคุณน่ะอันได้แล้วตัวนี้ ย่าน้องตัดขาหลายโอ้ย อืมเอาดิ ตัดขาถึงได้เฮ็ดเสื้อ นั่นจ้ะ ยังน้อยๆอยู่น้องวะ เห็ดหนังไก่ อืมอันนี้ปลาเห็ดหนังไก่จ้ะ ดอกหน่อยก็จงไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ หนังไก่ได้ปะล่ะ น้องเก็บสวย ค่อยๆย่างซองหาออกจากนั่น ย่านเหยียบแล้ว เออแม่นางดอกว่าทันใหญ่ อืม
ใหญ่ปานใด
เอาละ ผุนเลาะไปทางผุนแม่นเบิดเลยหานาง
แต่มันดอกน้อยอยู่
อ่า ดอกยังบ่ใหญ่ปานใดโอ้ผุนจุ่มผุนใหญ่อยู่ละ เออยังน้อยอยู่สุนั่นปล่อยก่อนนะ เดี๋ยวจังมาเก็บเอาใหม่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะนี่ อืม โอ้ยยายแกงกล่องไว้ไว้ มาเอามุน ได้ต้องคนแล้วก็ต้องเอาเนาะจ้ะใช่แล้ว ดอกบักใหญ่ค่อยมาหนึ่งโอ้พี่เด โอ้ยคุณน่ะ หนังไก่จะเห็ดหนังไก่ นี่ ดอกสวยจ้ะนี่ พอดีแกง ปาดพุ่นน่ะผู้ใหญ่ตาดีอีกแล้ว โอ้ยโง่ยตุ้ม โอ้ย ปัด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  ดอกงามค่ะอีหลีอันนี้ เดี๋ยวกันเด้อค่ะโอ้ยโอ้ย พี่ดาโอ้ย ดอกงามค่ะอีหลีอันนี้
คุณยายตา
ปาดพุ่นน่ะ
ตอบก่อนเท่าไหร่
เออ
เขาอยู่บ่ขึ้นไปอยู่ที่ใหญ่
ฮะ
มีใส่มีนั่นแล้วว่า
พุ่นพ่อพ่อใหญ่สองคนอยู่หันนี่นี่นั่นหาเลาะไปนั่นนี่นี่นี่เลาะขอบอันนี้ล่ะ เลาะขอบอันนี้เด้อคือพ่อใหญ่ละหานี่ พ่อใหญ่ผัดอยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่อันนั้นได้ เออก็ปล่อยให้สองเฒ่า พ่อเฒ่าแม่เฒ่าหาซะว่าซั่นแฟนก็ได้ เออ นะ อุ้ยงามจ้ะงาม อันนี้เห็ดผึ่งเกาลักจ้ะ ผึ่งเกาลักดอกงามๆอยู่จ้ะ เอาจะเอา นี่ดอกสวยๆนี่ อืม นั่นอุ้ยแกงแซ่บคือกันจ้ะ ผึ่งเกาลัก พุ่นตัวนั้นเห็ดดินเห็ดอันน้ำหมากมีพิษจ้ะ คุณพากันเหยียบไม้แตกตบแตบตบแตบสองคนเพิ่นน้องเฮ็ดขอนสดน้ำผึ้งจ้ะ คุณน่ะ อุ้ยหลายคักหลายแน่คุณน่ะ อุ้ยสะอ่อนน้ำยายบ่จ้ะคุณน่ะ มาเด้อมาเก็บกับยายเด้อเดี๋ยวยายสิหน่วยให้เบิ่ง คุณน่ะค่ะคุณน่ะ ห้าวขึ้นมาเลย คุณน่ะ อุ้ยพุ่นจ้ะพุ่นพุ่นพุ่น แมนเบิดทางในพุ่นค่ะ ยายสิเก็บใส่ถุง เนาะค่ะเนาะ คุณนะคะ โคตรโพหมักโม่หมักแตง
เงินบาทมันเขาใหญ่
คุณนะ ปาด สะอ่อนเนาะนางเนาะ ยายสิตัดขาขวดด้วยค่ะนี่กินใส่กระโตไว้ มาสอบเอาอยู่เฮือนเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนเอ้ย คุณน่ะ อืม คุณน่ะจ้ะ งามคัก เฮ็ดอันนี้แซ่บจ้ะ ขนสนน้ำผึ้ง นะ โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน คุณน่ะน้องเก็บมาไว้ให้ เบิ่งน้องสิงัดให้เบิ่งจ้ะทุกคน งัดตุ้มง่วยตุ้ม อุ้ยเห็ดขนสนโพดโพมังโมมักแตงงามคักงามแน่จ้ะพี่น้องคุณน่ะ โอ้ยงามอีหลีขอบใจหลายๆล่ะ เบิ่งดูพี่น้องพายให้เบิ่งก่อนคุณน่ะ คุณน่ะ คุณน่ะ อันนี้บานแล้วจ้ะยายก็สิเลือกเอาเนาะเลือกเอาตุ่มๆพุ่นค่ะพุ่นตุ่มๆพุ่น ผลงานเห็ดขอนสนพี่น้อง ยายได้ครึ่งถุงนี่เกือบเต็มถุง มาต้มใส่ขวดไว้แกงเนาะค่ะเนาะ นี่ขอนสนน้ำผึ้งเนาะจ้ะนี่ผลงานของน้องมื้อนี้พุ่นน่ะเครื่องกระตาใหญ่ๆนี่แหละค่ะ อันนี้ของยายเห็ดรวม เห็ดหนังไก่เห็ดรวมเห็ดแม่มด เห็ดผึ่งหวานเห็ดรวมจ้ะเห็ดใบตองใบตองมีเบิดของยายก็ได้ ไปค่ะว่าสิออกมาเอาเห็ดอัน นั่นอีกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่รับชมยายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สู่คน ขอบคุณมากๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ โอ้ย YouTube ก็ได้ทำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะบ่รู้ภาษีภาษาดอกเก็บมาแล้วก็สิล้างค่ะบัดนี้ นี่จ้ะ ก่อนยายสิล้างยายสิต้มยายสิลวกซะก่อนจ้ะเห็ดจังบ่แตกเนาะค่ะเนาะแล้วจังไปล้างเห็นบ่มีแต่ขี้ดินนี่พี่น้องแล้วก็ไปล้างบัดนี้ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ล้างเฮาก็เอาใบตองเอาหยังออกเนาะจ้ะเนาะตึงเทื่อละดอกละดอก ใส่ตะกร้าไว้แห้งแล้วก็บรรจุใส่ขวดจ้ะ ล้างสองน้ำสามน้ำพุ่นละเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เบิ่งเทื่อละดอก สองดอก จังซี่ล่ะนี่ค่ะ สะอาดสะอ้าน นี่จ้ะขวดที่เราล้างสะอาดแล้วเนาะ ล้างน้ำร้อน เราก็มาบรรจุใส่ขวดเนาะค่ะ ใส่ให้เต็มนี่แหละค่ะ วิธีนี้อันใช้ได้กับเห็ดดินเห็ดหยังใช้ได้เบิดเด้อจ้ะ นี่เห็ดที่มันหักง่ายๆเปาะง่ายๆเนาะจ้ะ ลวกซะก่อนให้เพิ่นอ่อนแล้วจั่งมาล้างน้ำออกเทื่อละดอกค่ะ ล้างง่ายกว่าเราสิไปนั่งล้างเทื่อละดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ แล้วเราจั่งบัดเราล้างนี่เราก็มาเบิ่งเทื่อละดอกอีกเทื่อนึง เนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่เศษไปตองโอ้บ่แม่น นี่จ้ะเสร็จแล้วก็เอาน้ำในนี่แหละใส่โลดเนาะค่ะ นี่เราสิไปต้มไปนึ่งเด้อค่ะนี่ใส่ให้เต็มๆเลยค่ะจ้ะพี่น้อง นี่ ใส่ให้เต็มๆแล้วก็ปิดฝา นี่จ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะใส่ซึ้ง นึ่งเลยค่ะ นึ่งจักชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะ เนาะจ้ะนี่ ใส่ซึ้งปิดฝานึ่งจักชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ เปิดไฟแห้งๆยายเปิดแห้งเลยจ้ะของยายแห้งสุดเบอร์สาม เนาะค่ะเนาะ นึ่งไว้นี่แหละค่ะ เอาฟดบกๆจนขวดฟดพุ่นละจ้ะ กินได้เป็นปีสองปีเด้อค่ะ